สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แชร์ให้เอง ช่วยขายรถ BMW หลังเอาไปคืนอดีตภรรยา ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันสนั่นในโลกโซเชียลสำหรับการเลิกรากันระหว่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง ดูเหมือนว่าจะจบแต่ไม่จบสักที เพราะก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องการแบ่งสมบัติ100 ล้าน ซึ่งหนุ่มบิ๊กเผยว่าตั้งใจจะไม่แบ่งแต่ถ้าเกิดว่าไม่จบก็จะแบ่งอีกฝั่งก็เงียบไปแล้ว ล่าสุดบิ๊กได้ออกมาเคลื่อนไหวแชร์โพสต์ช่วยอดีตภรรยาขายรถหรู โดยโพสต์ภาพเฟซบุ๊กส่วนตัว ทิติวุฒิ พร้อมระบุข้อความว่าขาย ช่วยขายจ้าจะได้ขายออกไวๆ จะจะจะ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นโซเชียล ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวให้ทางทีมงานนำรถ BM ส่งคืนให้กับทางอดีตภรรยาถึงที่บ้าน ขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวค่ะ